สวัสดีครับ สวัสดีช่องหมอเก่ง Channel แล้วก็แฟนๆช่องหมอเก่ง Channel ด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่ที่คุณสิงห์ฟาร์มเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราก็จะมานำเสนอการปลูกเมลอนนะครับผม โดยการใช้น้ำนะครับผม ก็ครับผมส่วนที่สำคัญที่ใช้ปลูกเมลอนนะครับผมก็จะมี1กระดาษทิชชู่นะครับผม เพื่อที่จะเอามาใส่น้ำให้มันชุ่มแล้วก็ เอาเม็ดเมลอนใส่ แล้วก็เก็บไว้ในภาชนะนะครับผม ที่ เป็นภาชนะปิดนะครับผม
อ๋อแก้ว
ควบแน่นนะครับผมอะไรก็ได้นะครับผมขอให้มีฝาปิดครับ
อ๋อ
จะหมักไว้อย่างงูประมาณ3วันนะครับผมให้เขาแตก รากนะครับผมพร้อมที่จะเอาไปเพาะในก้าอนุบาลนะครับผม
อ๋อเอาไว้อย่างนี้เลยกี่วันนะคะ
ครับอย่างนี้ ประมาณ3วันครับผม
มันก็จะงอกออกมาเลย
ก็จะงอกครับผม
เป็นเมลอนพันธุ์อะไรก็ได้ไหมหรือยังไง
ได้หมดเลยครับผมเมลอนพันธุ์อะไรก็ได้
อ่า อ๋อโอเค
ครับผมพอคราวนี้พอผม3วันปุ๊บ
อ่า ค่ะ
เราก็จะมีแปลงก้า อนุบาลนะครับผมแบบนี้นะครับผม แต่ตอนนี้ก็จะเลยมาประมาณ 5-6 วันแล้วเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลามาทำแต่ก็ใช้ได้เหมือนกันครับผม ก็จะ เป็นแบบนี้นะครับผมเบบี้อนุบาลนะครับผม
อันนี้คือกี่วัน
อันนี้ก็ประมาณ 10วันแล้วครับผม10-11
กี่เดือนคะ
วันแล้วเป็นต้นกล้าอนุบาลนะครับผมที่จะได้มาแบบนี้นะครับผม
พอเราได้แบบนี้แล้วต่อไปทำอย่างไรเอ่ย
เราก็จะเอาตัวเนี้ยไปปลูกในถาดปลูกของแท้เลยครับคราวนี้นะครับผม
อ๋ออันนี
ที่การครับผม
้ตัว
ก็
ไหนเอ่ยต่อไป
ตัวนี้ก็จะเป็นถาดปลูกนะครับผม
ถาด ขนาด
ตัวนี้ก็
ขนาดไหมคะ
ประมาณความจุประมาณ18ลิตรครับผมน้ำ18ลิตร
คือจุน้ำ18 ลิตร
ครับผมแล้วก็จะใส่ปุ๋ยน้ำนะครับผม
ถาด
สูตร A แล้วก็สูตร B นะครับผม
A
2ตัวครับผมก็
B คืออะไรคืออะไรคะ
คือปุ๋ยไฮโดรโปนิกนั่นแหละครับผม
ตัวนี้นะคะ
ครับผมทั้ง2ตัวเลยเป็นปุ๋ยไฮโดรโปนิกครับผมปุ๋ย
อ๋อทั้งสองตัว อ๋อ
AB นะครับผม
อันนี้คือเราทางคุณสิงห์ทำเองหรือว่ายังไงคะ
ได้ ทำขึ้นมาเองครับผมปลอดสารเคมีครับผมส่วนผสมมันเยอะมากครับผมถ้าบอกกลัวจะยาว
อ๋อมีส่วนผสมบอกได้ไหมคะ โอ้ อ๋อเหรอคะคร่าวๆได้ไหม
<laughs> คือก็จะเป็นพวกธาตุอาหารที่
อ๋อ
พวกต้นไม้ต้องการนั่นแหละครับผม
โอเค
ตอนนี้ก็ใช้ปลูกพวกสลัดพวกอะไรก็ได้หมดเลยครับผม
อ๋อ อ๋อนะคะ
ก็สามารถมาปลูกเป็นเมลอนได้ด้วยครับผม ครับผมปุ๋ยน้ำ AB นะครับผมก็จะถูกผสมโดยอัตราส่วนตัวนี้ก็จะเป็น1:100นะครับผมจะใช้อัตราส่วนที่เข้มข้นกว่าพวกผักสลัดผักต่างๆนะครับผม
อือฮึ
ก็คือตัวนี้กระบะ15ลิตรก็จะใช้ตัวนี้150 ซีซีนะครับผมตัวนี้ก็ตวงมาแล้วนี่คือ150 ซีซีนะครับ ปุ๋ย A
ต่อไป
แล้วก็ปุ๋ย B 150 ซีซีตวงเสร็จเราก็มา กะเอาเลยตัวนี้ให้มันเท่าๆกัน
อือฮึ
อย่างนี้อู้เป๊ะเลยนะครับผมไม่ต้อง
อ๋อ ก็จะมาผสมใ
ใช่จะลดเวลาได้
ส่กระบะตัวนี้เหรอคะ
ใช่แล้วครับก็จะผสมใส่กระบะตัวนั้น
อ๋อ ง่ายมาก
ส่วนวิธีการผสมน้ำก็
มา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 
ง่ายๆนะครับผม
คือน้ำเปล่าเรานะคะ
น้ำอะไรก็ได้ครับ
โอ้
ไม่ต้องวิชาการมากนะครับผมหลายท่านก็อาจจะวิชาการมากเกินไปแต่ตอนนี้ทำง่าย
อือฮึ เรา
ๆนะครับผม
แบบไม่ซีเรียสนะคะไม่เครียดอ๋อเติมน้ำลงไป
ครับ ก็คือปลูกแล้วได้ผลมาแล้วก็เลยใช้วิธีนี้มาตลอดนะครับผม ก็เติมน้ำครับผม15 ลิตรนะครับผมกระบะนี้ก็เต็มพอดี15 ลิตรนะครับผม ส่วนวิธีการใส่ปุ๋ยก็สามารถใส่เข้าไปได้ แต่ใส่ทีละตัวนะครับผม เพื่อที่ปุ๋ยจะได้ไม่จับกันครับผม แล้วก็ผสมใส่น้ำ
อ๋อ
ผสมตัวใดก่อนก็ได้นะครับ A กับ B นี่ผสมตัวไหนก่อนก็ได้ แล้วก็ให้เขาละลายเข้ากับน้ำให้ดีนะครับผม ตัวนี้ก็แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับผม พอเขาแตกตัวในน้ำได้ดีแล้ว เราก็ค่อยใส่ตัวที่2เข้าไปนะครับผม ตัวนี้เป็นปุ๋ย A นะครับผม ปุ๋ย A ตัวนี้จะเป็นปุ๋ยที่หมักขึ้นมามันจะมีกลิ่นสักหน่อย
อือฮึ
แต่ก็ปลอดสารเคมีนะครับผม่
ใช
แผ่นโฟมนี้ก็จะลอยน้ำอยู่อย่างนี้นะครับผม ตัวนี้ก็ถูกออกแบบให้มัน ไม่แน่นเกินไป เพราะว่าเวลาน้ำลงมันก็ลงตามน้ำรากพวกนี้มันจะได้ไม่ลอยครับผม
อ้าวเหรอคะ
อย่างนี้นะครับผมเวลาปลูกก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปครับผม
อ๋อแล้วก็เอาตัวที่อนุบาลแล้วมาใส่ ในหลุม
ใส่ในหลุมก่อนนะครับผมวิธีใส่ก็ใส่แล้วแต่คนถนัดนะครับผมอย่างนี้ขอแค่ให้รากมันโผล่ขึ้นมา
ให้รากโผล่ให้ได้ถึงน้ำผิวน้ำ
แค่นี้ ใช่แค่นั้นเองไม่ได้ยากอะไรนะครับผม
ก็ถึง อ๋อง่ายมาก
ก็ปลูกครับผมตัวนี้ก็จะปลูกใส่กระบะเดียวกันไปก่อนพอเขาโตขึ้นมาสักหน่อยค่อยแยกนะครับผม เพื่อที่ประหยัดน้ำยาปุ๋ยไปก่อนครับผมก็เลยใส่ด้วยกันไปก่อนครับผม
อือฮึ อ๋อ
แต่จริงๆแล้วก็กระบะหนึ่งก็จะปลูกได้เต็มที่ก็แค่2ต้นนะครับตัวนี้
อ๋อ
ครับผมแต่เป็นเทคนิคแบบเราลดต้นทุนนะครับผม ก็เลยปลูกไปก่อนพอเขาโตขึ้นมาสักหน่อยแล้วก็ ค่อยย้ายเขานะครับผมค่อยย้ายไปปลูกอีก เป็นแปลงเดี่ยวของเขาครับผม แบบนี้นะครับผมปลูกไม่ยากเลยนะครับผม นี่รากเขาจะยาวแล้ว
อืม อันนี้ต้นอนุบาลเราอายุเท่าไหร่นะคะ
ประมาณ 12 วันครับไม่เกินนี้ครับผม
อีกที 12 วันอู้โตขนาดนี้เลยนะคะ
แต่จริงๆก็ประมาณ7 วันก็ลงได้แล้วแต่ว่าเราทำหลายอย่างก็เลย <laughs> อาจจะหลงๆลืมๆแต่ก็ไม่อยากทิ้งเขาก็เลยเอามาปลูก
อ๋อ โอเค ใส่ให้ทั่วทุกหลุมนะคะ
ครับผมครับผมก็จบนะครับผมสำหรับการปลูกเมลอนใส่กระบะน้ำนะครับผม ก็ ค่อยมาดูกันเวลาเราเจ็บเกี่ยวก็ค่อยมาดูอีก EP หนึ่งนะครับเนาะวันนี้ก็ฝากขอบคุณนะครับผมช่องหมอเก่ง Channel ที่นำสาระดีๆให้แฟนๆได้ติดตามรับชมนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผมให้หมอเก่ง Channel ด้วยนะครับผม แล้วก็ติดตามคลิปใหม่ๆจากหมอเก่ง Channel แล้วก็คุณสิงห์ฟาร์มได้นะครับผมสวัสดีครับ